กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง b i c a l o Gamer นะครับวันนี้อยู่กับเกม GTA San Andreas Online นะครับก็ อยู่กับเซิร์ฟFive M นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ คนเล่นประมาณ 200-300 ต่อวันนะครับ 200-300 คนนะ ก็มีอาชีพมากมายเลยนะครับก็ มีหมอพยาบาลตำรวจช่างแล้วก็แท็กซี่นะครับแท็กซี่ไม่ค่อยมีคนทำอาชีพนี้มีสสสว คนทำงานอีกเยอะเลยครับก็มาดูงานกันว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เฮ้ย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  ไม่นะไม่นะ อันนี้หาเรื่องผมนะดูดิโอ้ ก็มีอาชีพอะไรบ้างเดี๋ยวก็มาดูตรงแอปนะครับมี GPS นะครับค้นหาจุดทำงานก็มีถูกกฎหมายกับผิดกฎหมายนะครับมาดูถูกกฎหมายก่อนละกันนะครับก็มีล่าสมบัติแก๊ปฟู้ดคนตัดไม้คนเชือดไก่เก็บไข่มุกเก็บส้มเก็บเบอร์รี่แล้วก็เก็บสาหร่ายตัดเหล็กขุดทรายตกปลางานเหมืองรีดนมแล้วก็ล่าสัตว์นะครับ มาดูงานผิดกฎหมายบ้างนะครับก็มีจกปูนกัญชาแล้วก็ใบกระท่อมนะครับ งานพวกนี้ต้องใช้เวลนะครับเวลหนึ่งก็มีประมาณ หลายงานอยู่อะถ้าเวลหนึ่งนะผมเวลสองนะตอนนี้ผมเวลสองอยู่ เวลหนึ่งมีเชือดไก่ตัดไม้ไก่มุกเก็บมุกเก็บส้มพวกนี้นะครับ ก็มาดูเอานะครับ จกปูนนี่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะเป็นอาชีพผิดกฎหมายแล้วก็ได้เงินน้อยด้วยนะครับก็ไม่ได้เงินเยอะอะไรมากนะครับ ก็เซิร์ฟนี้มีระบบ ATM ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดู ATM กันว่าผมมีเงินเท่าไหร่ครับ เฮ้ย โอเค มาดู ATM นะว่าผมมีเงินเท่าไหร่นะครับก็ เงินในบัญชีผมมี 23,000 นะ เงินในเซิร์ฟนี้ก็หายากพอสมควรนะครับเป็นแบบเล่นนานๆนะครับ roleplay อ่ะ ก็ ต้องทำงานหาเงินนะครับ ก็อาชีพต้นเกมนะมันมีอาชีพที่ได้เลเวลแล้วก็ไม่ได้เลเวลนะครับ ก็ เราเวลหนึ่งเนาะเราทำอาชีพที่ได้เลเวลก่อนดีกว่านะเพราะว่า เราต้องการเลเวลเพื่อแบบทำงานอื่นนะครับ เช่นเก็บส้มเนี่ยผมแนะนำเลยเก็บส้มนะครับ ก็ถ้าใครมาเล่นแล้วยังไม่มีรถนะครับ ต้นเกมATM GM เขาจะแจกเงินใน ATM 5,000 นะครับก็มาซื้อ BMX ได้ตรงนี้นะครับ ตำรวจนี่ใครอยากเป็นตำรวจนะก็ donate นะฮะเซิร์ฟนี้150 บาทได้เป็นตำรวจเลยนะครับ หรือว่า อยากเป็นพยาบาลช่างแล้วก็แท็กซี่90 บาทนะครับ ได้เป็นพยาบาล ที่ผมแนะนำมากเลยแป๊บเดียวก็ได้เงินแสนละ เรียกรถ เกรดหนึ่งนะฮะให้กดคุยตัวไหนคือตัวนี้นะครับเนี่ยผมวงกลมให้นะครับ เดี๋ยวเรียก BMX แล้วกันนะเสียค่าเรียกรถ100 บาทนะครับไม่เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปทำงานส้มกันนะครับ เก็บส้มนะครับ เก็บส้ม อาชีพผมแนะนำเลย ได้เงินดีด้วยแล้วก็ อะไรวะ ได้เงินดี <laughs> ได้เงินดี ได้เวลด้วย เออ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะครับ อาชีพอื่นได้เงินยาก แล้วก็ทำยากด้วยครับ บางอันก็ไม่ได้เวลนะครับ อย่างเช่นอะไรอะ จกปูนนะ จกปูนเสี่ยง อาชีพนี้เสี่ยง แล้วก็ได้เงินน้อยมากเลยนะฮะ เสี่ยงตำรวจจับนะฮะ น้องผมโดนจับไป20 นาทีนะ โดนปรับอีก 10,000 บาทนะฮะ ก็ไม่คุ้มเลยนะฮะ ตำรวจเยอะมาก บอกเลยเซิร์ฟนี้ฮะ หมายถึงแบบ ถ้าตอนผมไปจกปูนนะประมาณ 4-5 คนอะ <laughs> ตะเวนตรงนั้นเยอะมากเลยนะ ขนกัญชาก็มีนะ ต้องเวล5นะ ตอนนี้ผมเวล2เลย เดี๋ยวผมจะพา นี่นะครับ มี GPS นะ ลืมไป เดี๋ยวเปิดค้นหาจุดงานไปเก็บส้มนะครับ ก็ เก็บส้ม เก็บส้มนี่ฮะ เก็บส้ม อยู่ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนมาที่นะ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ เขาจะ mark มาเลยครับ ระบบเกมนี้ดีมาก ผมบอกเลยครับ ไปครับ ไปครับ
เซิร์ฟนี้เขาให้ status การขับรถสูงเลยนะฮะ status การขับรถจักรยานเนี่ยก็กระโดดสูงมากครับโอ้โห พิ้วเลยครับหนีตำรวจที่พิ้วเลยฮะแต่มันไม่เร็วนะ มันแต่ทางแบบยากๆอย่างเงี้ยตำรวจเข้าไม่ได้นะจักรยานพิ้วไปได้หมดแหละแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะไออาชีพผิดกฎหมายไอจกปูนนะ พูดหลายทีละอะไรฮะต่อมาครับระวังกระท่อมตรงนี้นะครับ บ้านกระท่อมเนี่ยตรงด้านหน้าเนี่ย ระวังฮะนี่ฮะ ผมชนไปหลายทีละ <laughs> จะถึงแล้วครับ ก็
นี่นะครับถึงแล้วนะครับ ส่วนส้มนะครับ ก็ต้องมาสมัครงานก่อนนะ คนดูแลส้มเนี่ยครับ คนดูแลสวนส้มเนี่ย ก็เดินไปหาเขานะฮะ กดสมัครงานให้กดตัวคุยนะครับ ตรงตัวคุยนะ กดไปแล้วคุณสมัครอาชีพเสริมเก็บส้มนะฮะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะ ต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะ กดคุยนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห ระบบเกมเขาดีมากผมบอกเลยครับ ระบบเกมเขาดีมากครับ โอเค เก็บ ถ้าเราเก็บส้มเสร็จแล้วเราก็มาแปรรูปตรงนี้นะ ให้แปลเป็น ลังส้มนะฮะ แปลเป็นใส่ลังอ่ะ ใส่ลัง แล้วก็วิธีเก็บส้มเก็บยังไงนะครับ ก็ มี2ขั้นตอนนะ ก็กดที่เอกสารนะครับ ขย่มต้นกับ ต้องกดขย่มต้นก่อนนะ แล้วมันก็จะขย่มต้นให้เรานะ ก็ แล้วก็เก็บส้มครับ มีส้มมี3อัน แล้วก็เก็บ3ครับ ขย่มต้นได้5ได้ผลส้ม5นะ แล้วก็เก็บอีก3นะ ก็ได้8นะฮะ ก็แนะนำให้เก็บส้มด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ส้มเยอะ แล้วก็ ถ้าได้ส้มเยอะก็เอาไปขายได้เยอะนะครับ มันจะได้เร็วกว่าถ้าขย่มต้นธรรมดานะครับ ก็เก็บอีก4นะครับ โอเค ขยับต้นเลยนะครับ ก็ถ้าเรา กระเป๋าเต็มแล้วเราก็เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปใส่ลังนะครับ แล้วก็ไปขายครับ ราคาส้มนี่ราคาดีมากเลยนะครับ โอเคเก็บอีก3นะครับ ก็มาต้นต่อไปเลยนะครับ ก็ ราคาส้มนี่น่าจะ ดีแทบจะดีที่สุดแล้วนะสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำสำหรับมือใหม่เลย ก็เก็บส้มไปนะครับ
อ้าวมีคนมาทำงานกับผมด้วยนะครับ ใครเนี่ยเขาขับรถผ่านมาหรือว่าอะไรเนี่ย เหมือนจะมาทำงานนะหรือเปล่าไม่น่าใช่นะ แค่เก็บส้มก่อน ดูของในกระเป๋าก่อนนะครับว่ามีเท่าไหร่นะ37ละ
โอเคนะครับก็ถ้าเราเก็บส้มเต็มกระเป๋าเรานะครับ ก็ เอาไปแพ็คใส่ลังนะเพราะว่าถ้าแพ็คใส่ลังเนี่ย มันสามารถย่นน้ำหนักกระเป๋าได้นะครับน้ำหนักของในกระเป๋าเนี่ยจาก 37.8 นะดูนะครับ ก็กดที่ตัวคุยนะครับ ก็10ส้มเท่ากับ1ลังนะครับ ก็เรามีเมื่อกี้กี่อันวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน มีส้มประมาณ99แล้วก็กด9 ครั้งนะครับ1
กดไปครับกดจะหมดเลยก็ได้เดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนเราเองครับ ประกาศแจ้งอ๋ออะไรวะ ไม่อะไรช่างมัน ไอ้ตัวเต้นนี่ก็มีนะถ้าถาม ก็มียกนิ้วอะไรพวกนี้ไม่มีอะไรมากครับ
โอเคส้มไม่พอนะครับดูจาก 37.8 นะเหลือ 15.9 นะครับก็ เราก็ไปเก็บต่อนะครับแต่ตอนนี้ผมขอไปขายก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะไม่ทำให้คลิปยาวนะฮะ ก็ ถ้าเราไม่รู้ว่าจะขายตัวไหนครับกดที่มือถือนะครับแล้วกดแอปนะครับ ก็ GPS นะครับขายเทมนี่นะแล้วก็ขายอะไรขายลังส้มนี่ครับ โอเคเขาจะบอกว่าขายลังส้มจุดไหนนะครับ นี่ครับจุดนี้เลยนะครับก็ไปกันนะครับ ไป ตรงนี้เป็นที่อาชีพไก่นะครับเชือดไก่นะตรงนี้เชือดไก่นะฮะ เชือดไก่ทำยากไหมก็ทำไม่ยากนะครับแต่ว่ามีหลายขั้นตอนนะแล้วก็เงินพอๆกับส้มเลยนะแต่ส้ม ได้เงินเยอะกว่าประมาณ20 บาทนะ ถ้าคนทำส้มเยอะก็ไปเชือดไก่ก็ได้นะครับ เฮ้ยเฮีย โอเคครับก็มาถึงตรงขายส้มแล้วนะครับจุดขายส้มนะครับ โอเค ดูกัน ราคา115 บาทโอ้โหราคาตกมากเลยส้มเนี่ย ราคาส้มตกมากเลย จริงๆราคามา150นะถ้าแบบทางกลางก็150นะ แต่อันนี้115 บาทเองอ่ะ ก็ขายลังส้มได้ มา11 ลังนะปกติผมได้มามัน30 กว่าลังนะ ถ้าแบบเอาขายจริงๆผมได้มา30 กว่าลังแล้วก็ เนาะ30 กว่าลังเนาะที่ผมได้ทำมาตลอดได้30 กว่าลัง แต่อันนี้ผมทำมา11 ลังไง ก็ได้มา 1,200 ถ้า30ก็ 3,000 กว่าแล้ว ผมฝากเงินก่อนนะครับ ฝากเงินโอเค ฝากเงินสัก 2,000 ละกันเก็บติดตัวสัก1,000พอ ก็ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับก็ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ